สวัสดีตอนเช้ามากๆเลยค่ะนำเดินทางมาถึงชาลาเพื่อทำการฝึก Ashtanga ในตอนเช้าๆมากๆประมาณช่วง 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเพื่อเตรียมตัวในการฝึกนะคะ การฝึกโยคะในการฝึก Ashtanga ของนำจะฝึกประมาณ 2 ชั่วโมง อันนี้ก็คือเข้ามาแล้วก็เซตร่างกายเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมเข้าสตูค่ะ ฝึกเสร็จแล้วก็เช็ดเสื่อเหมือนเดิมทำความสะอาดเสื่อกันด้วยตัวเองในทุกๆคนนะคะ แล้วก็คือพอเช็ดเสื่อเสร็จเนี่ยก็จะเป็นน้ำยาเดตตอที่ผสมน้ำแบบที่เราใช้เช็ดปกติเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเสื่อนำสามารถทำความสะอาดเช็ดแห้งได้นะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง แล้วก็ค่อยเข้าไปเคลียร์ตัวเองในห้องน้ำอันนี้ก็คือจะเช็ดนำจะเช็ดหน้าหลังคือทำความสะอาดทั้งหมดครบถ้วนจริงๆนะคะ แล้วก็ผึ่งเสื่อเอาไว้ระหว่างที่เราเคลียร์ตัวเองในห้องน้ำเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับก็ค่อยกลับมาพับเสื่อของเรานะคะ ม้วนเสื่อเก็บกลับนำไม่ได้ทิ้งเสื่อไว้ที่สตูเหมือนสาวๆหรือหนุ่มๆคนอื่นทั่วไปนะคะนำเอาเสื่อนำมากลับทุกครั้งไปๆมาๆทุกครั้งนะคะ พกทุกวัน แล้วก็เวลาฝึกเนี่ยนำใช้ประมาณ 2 ชั่วโมงของช่วงเช้าๆ 2 ถึง 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฝึกค่อนข้างจะไปท่าที่เยอะมาก แล้วก็ไปถึงกลุ่มของ Second นะคะ Second Series แล้วด้วย แล้วก็เดินทางกลับค่ะ ทุกวันเลยค่ะ